นี่ครับ และแล้วระหว่างทางเจ้าลืมเจ้าไร ก็มาพบกับแสงเดือนกับแสงดาว ก่อนที่จะถึงเมืองครับ
เอาเมียเอาเมีย โห
เยาะเย้ยซะหน่อย เฮ้ยไอ้หนูไปไหนมาลูก
มึงไม่จับผีเสื้อมาครับ
ได้เปล่า
ได้ครับ
ได้มากี่ตัว ได้ตัว
น้าร้องไหมครับ
ได้กี่ตัววะหัวเราะแห้งใส่กูเลยกูอะนี่ไอ้หนูทำไมมึงกลับบ้านเลยไอ้หนูสู้น้าไม่ได้หรอกน้าจับใส่กล่องมาเป็นร้อย
น้าดูถูกหนูแล้ว
ผีเสื้อหนูเนี่ยมันไม่เหมือนผีเสื้อทั่วไปนะ
มันเป็น
มันเป็นผีเสื้อวิเศษ
พิเศษยังไงวะ
วิเศษตรงที่ว่ามันพูดได้เป็นคนอย่างเรามีปีกแล้วก็พูดได้
มึงไปหลอกคนหูดีเหอะ
หนูพูด
กู ไม่เชื่อ
หนูพูดจริง
เพราะกูไม่เชื่อไง
เดี๋ยวหนูเรียกให้ฟังเลย มาฟังนะผีเสื้อทองจ๋า
จ๋า
นี่ อยู่ข้างในอ่ะสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่สบายหรอกจ้ะปล่อยน้าไปเถอะอย่าทรมานน้าเลย
นี่เป็นไง
เฮ้ย ว่าไงบ้าง เป็นเรื่องแล้ว ไอเด็กสองคนนี้มันผีเสื้อมันพูดได้จริงด้วยเป็นอันที่แน่นอน ของเราปลอม แล้วเราหลอกมันดีกว่า เราหลอกมันนะ เราหลอกมัน เอาน้ำตาของเราเนี่ยเอาน้ำตาของมันเนี่ยไปขึ้นเป้าแทนเอากล่องเราเนี่ยให้มันไปขึ้นเป้าอันนี้เราก็ได้ได้เงินได้เงี้ย
เดี๋ยวรู้ด้วยเอ้ยจำไว้ด้วย
มือกูด้วย ไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ยินไอ้หนูไปเอาเมียไปเอาเมียไปเอาเมีย
ไม่ต้องไปเลย
หนูจะไปเอาเมีย
ไม่เอามงเมียอะไรเลยเด็กอยู่ จะมีเมียอะไรตอนนี้เราไม่ได้
ได้หนูได้
แต่ว่าหนูจะไปขึ้นฟ้าตอนนี้นะมันป่วยการเท่าไรหนูเอ้ยเพราะว่าเจ้าเนี่ยเขายังไม่เสด็จเนาะ
ของ เอ้าเจ้าเขาไปไหนอ่ะ
เจ้าเขายังไม่เสด็จครับนอนดึกเมื่อคืนนี้
ทำไมนอนดึกทำไม
ตีดัมมี่กัน
เจ้าอ่ะ
นี่ ไอ้หนูอยู่ตรงนี้ก่อนเล่นลำวงใจมีแก่กันนะก่อนดีกว่า
เล่นยังไงอ่ะ
ลำวงใจมีแก่กันนะนี่นะไอ้เดี๋ยวนะลำนำและไอ้หนูเนี่ยลำตามนะถ้าเกิดไอ้หนูลำผิดเดี๋ยวนะถีบหัวทิ่มไปลูก
โอ้โห
น้า
น้าโมโหหนูปะเนี่ย
เปล่ามันเป็นกติกา แต่ว่าไอ้หนูจะลำเนี่ยไอ้หนูต้องเอาน้ำตาของหนูเนี่ยมาวางไว้ใกล้กล่องของน้าด้วย
เอ้าจะวางทำไมใกล้ๆอ่ะ
มันจะได้สะดวกกับการเปลี่ยนของน้า
เปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนท่าลำ ไหนไอ้ไรร้องได้ป่ะ
กูร้อง
ไหนโชว์เสียงดิ
ลำวงลำวงดาวดาว
ดีหูหนวกกู
ดาวใดดาวใด
นี่นะลูกนะ
ดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาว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 ใดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำว กัน
ดาวดาว
หรือมาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำวงลำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดีดง
ดาว
หนุ่มอายดาวอายหรือมาลำวงกัน หรือมาลำวงกัน
ดาว
ลำวงลำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดีดง
ดาวดาว
ดาวอายหรือมาลำวงกัน
ดาว
หรือมาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาวดาวดีดาวดีดีดง
ดาวดาว
ดาวหรือมาลำวงกัน
ดาวดาว
หรือมาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำวง
แล้วนี่ครับหูหลับตาฟ้ามาเลยครับแต่มาของตัวเองครับ